และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะนอกจากในภาพใหญ่ที่ผู้ประกอบการจะหาทำมาหาได้จากการส่งออกโดยมีเครื่องมือนะคะอย่าง Virtual Online เนี่ยเป็นตัวช่วยในยุคนี้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจพลังงาน ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันไปแล้วว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ พื้นที่สามารถที่จะหารายได้ได้นะคะจากธุรกิจพลังงานแบบนี้นะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณสมโชคเดชะประธานกรรมการบริหารบริษัทคลังน้ำมันออสซี่ออยล์จำกัดค่ะวันนี้มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ สวัสดีคุณสมโชคค่ะ
สวัสดีครับ
แผนธุรกิจของ Aussie Oil ในหลายครั้งที่ผ่านมาเราได้พูดถึงภาพรวมกันไปบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตโฟกัสในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะว่าตอนนี้คลังน้ำมัน Aussie Oil มีแผนอะไรใน คิว สอง บ้างคะ
ครับเราก็มีโมเดลธุรกิจใหม่ มีออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะฮะขึ้นมาในไตรมาสสองนี้ฮะเพื่อตอบโจทย์ในชุมชนที่ยังยังห่างไกลปั๊มยังมีความต้องการน้ำมันสูงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ รูปแบบใหม่เป็นยังไงคะคุณสมโชค
รูปแบบใหม่เราก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในในในการทำตลาดนะฮะในการจำหน่ายน้ำมัน โดยที่เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะเพื่อตอบโจทย์กับชุมชนที่ห่างไกลยังยังไม่มีแอปพลิเคชันเข้าไปพัฒนา
อืม ค่ะ
นะฮะเราก็ทำเป็นแอปพลิเคชันของ Energy Man ขึ้นมาครับ
ค่ะ ทีนี้ในรูปแบบใหม่ที่ได้มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน
ครับ
แล้วก็รวมถึงผู้ที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจ
ครับ
แล้วต้องการที่จะใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยเราก็มีความรู้ให้กับคนเหล่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็มีการ train การอบรม
อืม
ในการทำธุรกิจแฟรนไชส์น้ำมันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ
อืมค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณสมโชคอยากให้เล่าถึงแผนธุรกิจแฟรนไชส์นิดนึง
ครับ
ว่าคนที่สนใจเนี่ยเขาอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะหน้าตาของธุรกิจเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
ครับก็เป็นนี้เราเปิดตัวแฟรนไชส์น้ำมันแกลลอนเนี่ยนะฮะเป็นแฟรนไชส์น้ำมันแกลลอนเนี่ยสำหรับร้านค้าชุมชนที่มีหน้าร้านว่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อแฟรนไชส์เราไปเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยไปตั้งแล้วก็ขายแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ แบบนี้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังคือถ้าใครมีหน้าร้านเนี่ยก็สามารถสมัครแฟรนไชส์
ใช่ครับแบบนี้เลยฮะ ใช่ครับ
แล้วเจ้า Energy Man เนี่ยก็จะไปตั้งอยู่หน้าร้านพร้อมกับแกลลอนน้ำมันเหล่านี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแกลลอนนี่มีอยู่หลายขนาดเหมือนกันนะคุณสมโชค
ใช่ครับก็มีขนาดหนึ่งลิตรห้าลิตรนะฮะสิบลิตรแล้วแต่ขนาดแล้วผลิตภัณฑ์น้ำมันก็มีทั้งหมดสี่ผลิตภัณฑ์นะฮะก็มีทั้งแก๊สน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแล้วก็น้ำมันดีเซล
อืม ค่ะ
บี เจ็ด แล้วก็ บี สิบ ครับ
ค่ะมีมีหลายชนิด
ใช่ครับ
แทบแทบเรียกได้ว่าแทบจะครบ
แทบจะครบครับ
ครบเลยแล้วก็มีตั้งแต่ขนาดที่ใช้ในปริมาณมาก
เล็ก ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ
การลงทุนแฟรนไชส์นี่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ครับการลงทุนแฟรนไชส์ก็ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะเราก็จะมี
ค่ะ
shelf มีแกลลอนมีกรวยเติมน้ำมันแล้วก็มีบัตรน้ำมันให้ นะแล้วก็มีชุดส่งน้ำมันให้ด้วยเป็นชุด Delivery ให้ด้วยครับ
ชุด Delivery ที่คุณสมโชคพูดถึงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม เพราะว่าดิฉันเห็นแล้วดิฉันก็เข้าใจว่าน่าจะทำมาเพื่อที่จะตอบรับ เขาเรียกว่าเป็นการตอบรับกับ
ใช่ครับ
กับแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มอะ
ในปัจจุบันด้วย
ใช่ครับ
นี่ตั้งใจเป็นสีเขียวเลยป่ะคะ
ใช่ครับก็เป็น Energy Man นะฮะก็สามารถเอาแกลลอนน้ำมันเนี่ยใส่แล้วก็พ่วงมอเตอร์ไซค์ไปส่งตามบ้านตามกลุ่มเกษตรกรได้หรือไปร้านค้าชุมชนก็สามารถพ่วง
อ่า
ของชำในร้านไปส่งได้ด้วยครับ
ค่ะ อย่างนี้นั่นหมายความว่าถ้าหากมีแฟรนไชส์แบบนี้อยู่หน้าร้านแล้ว
ครับ
ขณะเดียวกันการที่ผู้บริโภคหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนจะมาซื้อน้ำมันซื้อได้ที่หน้าร้าน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันสถานการณ์แบบนี้ในช่วงโควิดโหลด Energy Man ไปในแอปพลิเคชันทางมือถือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ไปส่งที่บ้านได้
ไปส่งที่บ้านได้
โดยเอาน้ำมันเหล่านี้ใส่ในกระเป๋าลักษณะนี้แล้วก็ขึ้นไป
ใช่ครับ ขึ้นไป
บนรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าแล้วก็ส่งไป
มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปส่งในชุมชน
อ่าอันนี้อันนี้คุณสมโชคได้แนวคิดจากจากที่ไหนคะที่บอกว่าอยากจะทำในลักษณะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นแพลตฟอร์ม Food Delivery
ใช่ครับ
แต่นี่เป็นแพลตฟอร์ม Energy Delivery
ใช่ครับ
อ่า
ก็เรามองในชุมชนที่ห่างไกลปั๊มเนี่ยแล้วก็ใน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 ต่างจังหวัดเองก็ยังไม่มีเรื่องแพลตฟอร์มที่จะไปบริการ
ค่ะ
Delivery ในชุมชนซึ่งเราเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับชุมชนอยู่แล้วนะฮะเราก็เลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมาให้ร้านค้าชุมชนเนี่ยช่วยยอดขายร้านค้าเนี่ยสามารถขายขายของในร้านค้าของชำด้วยและสามารถขายน้ำมันได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถไปส่งลูกค้าถึงบ้าน
ค่ะ อืม อืม อืม
Delivery ได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน
ตอนนี้การพัฒนาแอปพลิเคชันไปถึงไหนบ้างแล้วคะ
ครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเราจะเปิดตัวใช้ล่าสุดก็คือสิ้นเดือนนี้เราเปิดจองแฟรนไชส์กันทั่วประเทศนะครับ
อืม อ๋อสิ้นสิ้นเดือนนี้ถึงจะถึงจะเริ่ม
ใช่ครับ
ถึงจะเริ่มในแพลตฟอร์มนี้แต่ว่าตัวของน้ำมันที่เป็น Energy Man ที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่ยกเว้นแต่ว่า Energy Man Delivery กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนที่จะถึงนี้
ใช่ ใช่ครับ
นะคะหน้าตาหรือว่าอะไรมันต่างจากเรื่องของการ Delivery อย่างอย่างอื่นไหมคะ
ก็คล้ายๆกัน
ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ก็สามารถร้านค้าชุมชนซื้อแฟรนไชส์เราไปเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถเอาแอปเนี้ยไป add add เมนูสินค้าของท่านได้เลยไม่ว่าจะเป็นไข่กะปิน้ำปลาท่านก็ add เข้าไปถ้าลูกค้าในหมู่บ้านท่านเนี่ยอยากจะซื้อน้ำปลาซื้อกะปิซื้อไข่แล้วซื้อน้ำมันเนี่ยก็สามารถกดแอปพลิเคชัน
นั่นหมายถึงความว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยไม่ได้เฉพาะแค่ขายหรือว่า Delivery น้ำมันอย่างเดียว
ครับ
ในร้านของคุณเนี่ยมีอะไรก็สามารถที่จะแอดเข้าไปในหน้าร้านค้าได้ด้วย
อะไร ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือเราก็ใจกว้างเปิดโอกาสให้คนที่ซื้อแฟรนไชส์เราสามารถขายอย่างอื่นได้ด้วยสิคะ
ใช่ครับเป็นงานบริการครับ
อืม ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
เสียงตอบรับดีมากเพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้าไปสู่ชุมชน
อืม
ซึ่งบริษัทใหญ่เองก็ยังไม่สามารถเข้าไปขยายได้ เพราะอาจจะเป็นในชุมชนเล็กๆ อาจจะมีสักร้อยสองร้อยหลังคาเรือนนะฮะแต่เราก็มีการจำหน่ายน้ำมันในการเกษตรอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถให้ร้านค้าเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะในการ add เมนูเข้าไปนะฮะสามารถจำหน่ายสินค้าได้ด้วยใส่น้ำมันได้ด้วย
อืม
จะได้มีรายได้หลาย ๆ ทางครับ
ค่ะ แบบนี้เนี่ยถ้าหากเป็นในลักษณะต้องถามว่าคือพอเข้าไปในอยู่ในจุดเล็กๆของชุมชนแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีสักกี่จุดทั่วประเทศคะที่เข้าไปเป็นหน่วยเล็กๆในพื้นที่ของชุมชน
ครับเราก็ตั้งเป้าไว้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น หมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ หนึ่งหมื่นร้านค้าชุมชนที่เรา
อืม
มีการลงไปในพื้นที่ที่เราก็เดิมทีเราก็มีการวางสถานีปั๊มน้ำมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศเราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม add add ผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับชุมชนครับ
ค่ะ ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่น ชุมชนหนึ่งหมื่นหมู่บ้านนะคะ
หนึ่งหมื่นชุมชนครับ
ตอนนี้เนี่ยมีในลักษณะนี้เท่าไหร่แล้วคะ
หนึ่งพัน แล้วครับ
หนึ่งพัน
ทางภาคเหนือนะครับ
ทางภาคเหนือนะคะแต่ว่าเราจะขยายทั่วประเทศ
ครับ ทั่วประเทศฮะภาคเหนือภาคใต้และภาคอีสาน
อืม จริงๆในพื้นที่ไหนชุมชนไหนมีสินค้าของดีอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะแอดเข้าไปใน
ใช่ครับ ได้เลย
แอปพลิเคชันได้เลยเหมือนกัน
ได้ฮะในชุมชนบางทีรัฐรัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องการแอปแอปเราไปแล้วก็ไปใส่ในร้านค้า
ค่ะ ค่ะ
รัฐวิสาหกิจชุมชนก็สามารถ
อืม
Delivery ส่งถึงบ้านกันได้ด้วยครับ
ค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องมาพร้อมกันนั่นก็คือความเข้าใจในการใช้แพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
นะคะ มีการอบรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีการอบรมฮะเราก็ยังมีฐานลูกค้าที่โหลดแอปของเราชนะเรารักกันแล้วก็มสามสามเนี่ยซึ่งมีมีการโหลดกันใช้อยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ก็ใช้ได้เข้าร่วมโครงการได้อืม
ใช้ได้ด้วยฮะก็สามารถมาชำระเงินจะใช้โดยใช้แอปมสามสามเราชนะบัตรประชารัฐได้ทุกอย่างครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสนใจถามว่า เอ๊ะ แล้วแฟรนไชส์จะติดต่อได้ยังไงคะคุณสมโชค
ครับก็สามารถโทรเข้ามามาที่ call center นะครับเบอร์นะฮะศูนย์สองนะครับหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสามสามสี่นะครับหรือจะ add Line at aussieoil นะฮะก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ตลอดครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการ แล้วก็รวมถึงสร้างรายได้ให้กับร้านค้าได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณสมโชคเดชะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทคลังน้ำมันออสซี่ออยล์จำกัดที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ ขอบคุณคุณสมโชคค่ะ